คุณพ่อแนะนำกว้างๆนะครับแนะนำว่าการทำหน้าที่ ในการเป็นประธานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยึดหลักความถูกต้องไม่ต้องไปกลัวใคร และไม่ต้องเกรงใจใคร
อ่า อ๋อ
อืม
ยืนอยู่บนความถูกต้องเท่านั้นความถูกต้องเนี่ยจะปกป้องคุณทั้งหมดเราตัดสินใจให้ถูกใจทุกคนเนี่ยไม่ได้
ใช่
อืม
แต่เราตัดสินใจด้วยความถูกต้องเนี่ยได้และถ้าเราตัดสินใจด้วยความถูกต้องหรือตัดสินใจบนความถูกต้อง
อืม อืม
ไม่มีใครสามารถที่จะมาตำหนิเราได้ ผมตั้งใจไว้เลยนะ
อ่า
วันที่ตัดสินใจมาทำการเมืองอ่ะผมตั้งใจว่าผมจะเป็นนักการเมืองอาชีพ
อืม
ผมจะไม่ทำธุรกิจ
นักการเมืองอาชีพ
อืม
คือไม่ทำอย่างอื่นเลย
ผมจะไม่ทำธุรกิจเมื่อตั้งใจจะมาเป็นนักการเมืองเนี่ยตัดสินใจเลยว่าต้องเป็นนักการเมืองอาชีพนะ
อืม
เออ
อืม
ไม่ทำธุรกิจนะ เพราะว่ามันอดไม่ได้หรอก ตอนนั้นคิดนะตอนนี้ก็ยังเชื่อแบบนั้น
โอเค
ว่ามันอดไม่ได้หรอก
อืม
นักธุรกิจกับนักการเมืองเนี่ยมันมันเป็นคนคนเดียวกันไม่ได้
อ่า
อืม
อืมมันมีโอกาส
เพราะมัน มัน ไม่รู้สิมันมันคง bias เข้าข้างธุรกิจของตัวเองหรือใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตัวเองมันมีโอกาส
อ่า
ที่จะทำให้เราเขวไปทางนั้น
อืม
อืม
ก็เลย
อืม
อืม
ปฏิญาณกับตัวเองว่าจะเป็นนักการเมืองอาชีพ
อืม อืม
ไม่ทำธุรกิจ
อืม
แล้วก็ใช้ concept นี้มา
อืม
เรื่อยๆตลอดของการเป็นสสนี่เท่าตอนนี้เท่ากับคุณแบทเป็นสสกี่สมัยแล้ววะน่าจะมีสี่ห้า
อืม สี่ครับ
สี่สมัยแล้ว
สี่
อืม
ที่เป็นที่เป็นสสมาแล้วสุดท้ายก็จากสสก็
อืม
ขยับขึ้นมาเป็น รองประธานสภาผู้แทนราษฎรเอ่อราษฎรด้วยซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณพ่อเคยเป็น
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ตอนตอนที่เอ่อจะได้เป็นรองประธานเนี่ย
อืม
ตอนนั้นรู้ตัวใช่ไหมว่าจะจะถูกเสนอชื่อหรือว่าจริงๆเราแสดงความปรารถนาเองด้วยว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้ผม
อืม
จริงตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเลยครับ ก็ เมื่อ เกิดอุบัติเหตุคุณหมออ๋องต้องถูก
ใช่
อืม
ตัดสิทธิ์ไปเนาะ
ครับ
เอ่อเข้าใจว่าทางแกนนำเนี่ย เขาก็บอกว่าเป็นโควต้าของพรรคอันดับสองก็คือพรรคเรา
ภูมิใจไทย
นะครับ
อืม
เอ่อทางพรรคก็พูดคุยกัน ในพรรคเขาก็หารือกัน ทางท่านหัวหน้าท่านเลขาเขาก็คุยกันในพรรคแหละแล้วก็หาคนที่มีความเหมาะสม อืมก็เลย
อืม
มาน่าจะมาเป็นผม ครับ
อ่า
เขาบอกอันนี้น่าจะเหมาะ
อืม
เขาเขาโทรมาบอกเลยใช่ไหมหรือไงที่แจ้งที่ประชุมเลยว่าต้องเป็นคุณ
สมสุด
ท่านก็เรียกไปคุย
อืม
นะครับว่าเออเฮ้ยคุณไปเป็นเป็นตัวแทนของพรรคไปเป็นตำแหน่ง
อ่า
อืม
ตอนนั้นตอบรับเลยไหมครับหรือขอกลับไปคิดที่บ้านก่อน <laughs> หนักใจหนักใจ
ก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจพอสมควรนะ
ใช้เวลา
เออ
คือคือเรารู้แหละว่าว่ามันเป็นงานที่ ที่ท้าทาย มันท้าทายความสามารถนะครับ
อืม
เอ่อแต่ว่ามันก็ต้องแลกอะ แลกกับการทำหน้าที่สส เพราะว่าไปอยู่ข้าง
อ่าใช่
อืม
บนเนี่ย เมื่อก่อนเราอยู่ข้างล่างเนาะ เราทำหน้าที่สสเราอภิปรายเราพูดได้เต็มที่เราคิดยังไงเราพูดแบบนั้น
ใช่ใช่ อืม
พอไปอยู่ข้างบนเนี่ยโอกาสที่จะใช้เวทีด้านล่างในการอภิปรายเนี่ยมันมันทำได้ยากแล้ว
มันน้อยลง
อืม
มันไม่ใช่น้อยลงมันทำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่
อืม
อืม นั่นก็คิดพอสมควรแต่ว่าก็อยากจะลองดูเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันท้าทาย
อืม
อืม
จริงๆเอ่อส่วนหนึ่งคุณพ่อคุณแบทก็คือก็คือคุณสมศักดิ์เนี่ย
อืม อือฮึ
ก็เคยเป็นตำแหน่งรองประธานแล้วก็ตอนนั้นได้รับเสียงชื่นชมเยอะมาก
ครับ ครับ
ถึงกระทั่งนักข่าวยกให้บอกเป็นคนดีศรีสภาเนี่ย ได้ปรึกษาคุณพ่อไหมตอนนั้นว่าหนึ่งหนึ่งตอนตอนจะรับได้ปรึกษาไหมแล้วพอรับแล้วเนี่ย
อืม
ได้ขอคำแนะนำจากคุณพ่อไหมว่าเราจะต้องทำอะไรยังไง
อืม
อืมปรึกษาไหมปกติถ้าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยบ้านผมก็คุยกันทุกเรื่อง
โอ
นะครับใน้การตัดสินใจทางการเมืองใดๆ
อืม
ก็จะปรึกษาหารือกันผมกรวีคุณพ่ออย่างเงี้ยก็ก็ก็มานั่งตั้งวงกัน
อืม
อ๋อ
เออหารือกันครับ
คุยกันตลอด
อืม
เรื่องนี้ก็เช่นกัน
อืมอืม
ได้คุยกันแล้วแล้วคุณพ่อแนะนำยังไงตอนนั้น
ครับ ก็ก็แนะนำว่ามันเป็นตำแหน่งที่ท้าทายโดยเฉพาะในฐานะไม่ใช่ฐานะพรรคแกนนำอ่ะฐานะพรรคพรรคร่วมแบบเนี้ย
อ่า
อืม
ว่านอกจากที่จะต้องรับมือกับทางฝ่ายค้านแล้ว ก็ต้องอาจบางครั้งอาจจะต้องรับมือกับฝ่ายรัฐบาลด้วยเออ
ฝ่ายตัวเองด้วย
<laughs> เออ
อ่าฮะ
เออ
เอ่อในบางครั้งการวินิจฉัยมันอาจจะ ไม่
ขัดใจเออ
ไม่เป็นไปตามความต้องการของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยคุณต้องรับแรงกระแทกนะ
อืม อืม
อืม
อืมอืม
อืมสุดท้ายก็เลยตัดสินใจ
ก็ก็ก็ให้ให้ความ
รับเลย อืม
ให้การปรึกษากัน
อ่า
อืม
แล้วพอได้ทำจริงๆมัน มันเป็นเหมือนที่เราคิดไหม พอไปนั่งบัลลังก์แล้วเนี่ย
ผม ผมว่ามันก็มีนะบางครั้งเนี่ยความขัดแย้งในสภาเนี่ย <laughs> มันมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ต้อง
อืม
บริหารจัดการความขัดแย้งให้ให้ให้ลงตัวนะตึงบ้างหย่อนบ้าง
อืม
อืม
เหมือนคุณตกปลา
อืม
คุณจะ
อ่า
อืม
ไปตึงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ก็ต้องก็
ใช่บางจังหวะ
เออ
ต้องหย่อนบ้าง
ฮะ
อืม
เอ่อปล่อยเหยื่อให้ปลามันลากไปบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วค่อยดึงทีเดียวอย่างเงี้ยมันมันก็เหมือนตกปลานะครับต้องตึงบ้างหย่อนบ้าง
<laughs> เออ มันมัน
อ๋อ
อืม
มีไหมที่เราทำหน้าที่ไปแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยลงบัลลังก์มาเพื่อนฝูงโทรมาคุยเพื่อนฝูงทักทายแบบโอ้โหมันมันทำไมขนาดนั้นไม่ปล่อยเลยเหรออะไรเงี้ยมีไหมอารมณ์ที่แบบ
อืม อืม เพื่อนฝูงนี่สสหรือว่าไง
เออใช่ใช่
<laughs> ใช่
ก็ก็มีนะครับแต่ว่าแต่ว่า ผมก็ยึดหลักนะครับยึดหลักว่า รัฐธรรมนูญกับข้อบังคับก็จะต้องเป็นหลัก
อืม
เราตัดสินใจให้ถูกใจทุกคนเนี่ยไม่ได้
ใช่
อืม
แต่เราตัดสินใจด้วยความถูกต้องเนี่ยได้และเราถ้าเราตัดสินใจด้วยความถูกต้องหรือตัดสินใจบนความถูกต้อง
อืม อืม
ไม่มีใครสามารถที่จะมาตำหนิเราได้เรามีพนักพิงคือข้อบังคับกับรัฐธรรมนูญถ้าเรายึดตามเนี้ย มันสามารถที่จะเดินหน้าไปได้
อืมวันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจและเห็นคุณภราดรใช้วิธีคือลุกขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม อืม
อันเนี้ยคือเราเราอ่านจากข้อบังคับหรือเป็นเทคนิคที่คุณพ่อแนะนำไว้
ผมคุณพ่อแนะนำกว้างๆนะครับแนะนำว่าการทำหน้าที่ ในการเป็นประธานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยึดหลักความถูกต้อง
โอเค
ไม่ต้องไปกลัวใคร และไม่ต้องเกรงใจใคร
อ่า อ๋อ
อืม
ยืนอยู่บนความถูกต้องเท่านั้นความถูกต้องเนี่ยจะปกป้องคุณทั้งหมด
อืม
นะครับเราก็ยึดหลักนี้ทีนี้มาเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ถือเป็นเวทีที่ ผมประเมินว่าสถานการณ์จะหนักพอสมควร
อ๋อคือประเมินไว้ก่อนแล้วอืม
ที่ประเมินอย่างนั้นเพราะว่า <coughs> หลังจากการเลือกตั้งหกหกเนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ใช่
อ่าใช่
ซึ่งซึ่งไม่เหมือนกับ สมัยก่อนๆสมัยประชุมก่อนๆนู้น
อืม
ที่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะให้อภิปรายไม่ไว้วางใจปีละหนึ่งหน
อืมครับ
ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าปีหลังจากปีหกหกมาเนี่ยเราเกิด อุบัติเหตุทางการเมืองต้องเปลี่ยน
อ่า
อืม
นายกกลางกลางทางซึ่งนายกเศรษฐาบริหารไปเจ็ดเดือน
ใช่
เชื่อว่าบริหารอีกสักสองเดือนก็คงจะ
มีอภิปราย
มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
แต่ว่าเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุก่อนนายกอิงเข้ามา ก็ทำให้มันมีช่องว่างฝ่ายค้านก็เลยยังไม่ยื่นอภิปรายเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นครั้งแรกที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ในรอบสองปี ผมก็ก็
น่าจะหนัก
ประเมินด้วยตัวเองว่ามันน่าจะมีความรุนแรงพอสมควรนั้นเมื่อประเมินแบบนี้เนี่ยก็เลย ต้องทำกันบ้านเยอะ
อืม
หลังจากที่เขา ตัดสินใจยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วผมก็ไป นั่ง รีไวซ์ดูว่า
โอ้โห
ข้อบังคับการประชุมหรือรัฐธรรมนูญที่
อ่า
มันเกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างในในรายละเอียด
อืมอืม
เรารู้เนี่ยเราก็รู้คร่าวๆทีนี้ต้องมารีไวซ์ดูว่าเอ๊ะมันพอมีแง่มุมไหนที่มันจะแตกออกไปได้บ้าง
อืม
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ไปไล่ดู การประชุมครั้งก่อนๆ
โอ้
อ่าย้อนเทปดู
จากประธานท่านประธานก่อนๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ย้อนเทปแล้วครับไปดูเป็นชวเลขที่เขาจดเอาไว้ก็ให้น้องๆเนี่ยช่วยทำการบ้านให้ไปให้คุณลองไปไล่ดูซิ
อืม อ๋อ
ในสมัยท่านประธานชวน ในสมัยก่อนหน้านั้น สมัยรัฐบาลสมัครรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์รัฐบาลนายกอภิสิทธิ์เนี่ย
อ๋อเขาทำกันยังไง
อ่าอ่า
คนที่เป็นประธาน <coughs> เขาวินิจฉัยแบบไหนคนที่ประท้วงเขาจะประท้วงด้วยข้อบังคับข้อไหน
อืม อะไรอืม
อ๋อ
ซึ่งซึ่ง บ่อยๆมันก็มีไม่กี่ข้อแล้วครับ
อืม
อืม
เเราก็ดูแนวทางว่าเออเขาวินิจฉัยกันแบบไหนมันก็พอเป็นเข็มทิศได้นะ
อืม
อืม
อืมอืมอืมซึ่งอันนั้นเราหนึ่งในนั้นก็คือเราก็เจอข้อที่บอกว่าการยืนขึ้นเพื่อสงบเหตุการณ์
อืม อืมการขึ้นยืนขึ้นนี่มันก็อยู่ในข้อบังคับอยู่แล้วครับ
อ่า
เออแล้วแล้วเคยอยู่ในเหตุการณ์
อืม
โอ้
สมัย ประธานสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์
โอ้โหตอนนั้นปี
อืม
อืม
สมัยคุณยิ่งลักษณ์อะครับ
สมัย ห้า
อืม
แล้วนายกยิ่งลักษณ์อืม
สี่ ห้าสี่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่าสมัยปีห้าสี่ก็
อ๋อ
ทั้งเรื่องไม่ไว้วางใจด้วยแล้วก็มีญัตติอื่นด้วย
อืม
ที่แรงๆมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่อง อะไรอ่ะพรบนิรโทษกรรม
นิรโทษหรือเปล่าอ่าตอนนั้นนะ
ฮะ
อืม
เรื่องลักหลับใช่ไหมครับ
อ่า
อืมอืมอืม
อืม ก็อย่างเงี้ยครับหนักกว่านี้เยอะมาก
อืม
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 ซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันมีวิธีการแบบนี้อยู่
อ่าซึ่งซึ่งก็มีวิธีการนะครับก็ก็
อ๋อ
อืม
เลยจำจำไว้
อ่า
<laughs> พอได้จังหวะก็หยิบมาใช้เลย
อ่า อ่าฮะ
เออแสดงว่าตอนนั้นคือ
ตอนนั้นอ่า
ไม่สามารถที่จะเบรกด้วยวิธีอื่นได้ในความรู้สึกเรา
คือผมผมคิดว่าอย่างนี้ที่ตัดสินใจตอนนั้นเนี่ย คือเราทำงานแข่งกับเวลา
ใช่
เวลาเนี่ยเราถูกกำหนดไว้เพียงสองวัน
อืม
อืม
ใช่ไหมครับทั้งสองฝ่ายเขาก็กำหนดเอาไว้ว่าเฮ้ยมัน มันมีเวลาแค่สองวันนะแล้ววันแรกเนี่ย
อืม
ถึงตีห้าครึ่งเลยนะ
อืมใช่ใช่
อืม แล้วถ้ามัวไปทะเลาะกันหรือถกเถียงกันด้วยเรื่องที่มันไม่ใช่สาระ
อืม
อืมมันก็จะกินเวลามากเข้าไปอีก อืมและที่สำคัญชาวบ้านเขาดูเนี่ย
อืม
ใช่เขาเบื่อ
เขารำคาญนะ
อืม
อ่าเถียงไปเถียงมา
อืมผมฟังเสียงชาวบ้านเนี่ยผมลงพื้นที่ผมเจอชาวบ้านเขาก็บ่นเรื่อยแหละบอกเฮ้ยทำไมต้องทะเลาะกันด้วยแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องไร้สาระอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นไงก็
เออ
อ่าก็เลยเบรกก่อน
พยายามที่จะ ควบคุม สิ่งที่ เป็นน้ำ เป็นน้ำคือไม่เป็นสาระเอาเฉพาะเนื้อเนื้อ
อืมอืม
เอ่อถ้าหากว่าเริ่มอภิปรายออกไป นอกประเด็นแล้วอะไรแบบนี้ก็จะพยายามที่จะดึงกลับมาให้ให้อยู่ในสาระมากที่สุดแล้วก็พยายามทำให้เวลามันสั้นมากที่สุด
อืม
อืมอืม
อืม
พอ ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นกลับมาบ้านนี่คุณพ่อพูดถึงเหตุการณ์นี้ไหม
อืม <laughs> ก็ส่งข่าวมาให้ดูฮะ
อ๋อ
<laughs> ส่งไลน์มาให้ดูดูข่าวว่าเออทำแบบนี้
<laughs>
แต่แต่ว่าเท่าที่ถาม ผมก็เห็นว่าท่านนั่งดูอยู่นะเวลาปฏิบัติหน้าที่อะไรนั่ง
อ๋อมอนิเตอร์อยู่
อืม
ดูอยู่
อ่า
อืม
อืม
เหมือนตรวจการบ้านลูกไปด้วยภายใน <laughs> ภายในตัวว่ะ
<laughs> เป็นกำลังใจมากกว่าเป็นกำลังใจ
เป็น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 กำลัง
เออ
มากกว่า
ใจเป็นกำลังใจ
อืม
แล้วบรรยากาศเอาเข้าจริงพอ คุณแปดก็เป็นสสมาด้วยนั่งข้างล่างกับนั่งข้างบนมันต่างกันเยอะไหม พอต้องไปอยู่ข้างบน
แน่นอน <laughs> ด้วยบทบาทหน้าที่ด้วยหัวโขนที่มันคนคนละบทบาทกันน่ะมันก็ทำหน้าที่ต่างกันอยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้
เออ อืม
เออ
ว่า คิดหนักเหมือนกันที่จะต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเพราะว่า <coughs> มันจะต้องเป็น คนกลาง
อ๋อ
ระหว่างความขัดแย้งของเขาและด้วยสถานะของของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเนาะ
อืม
อ๋อใช่แต่ละ
อืม
อืมอืมอืมมันมีมันมีพรรคสังกัดแหละ
คนมันมีพรรคนะ
เพราะนั้นการทำหน้าที่หรือการตัดสินใจหรือการวินิจฉัย มันต้องแยกออกมาจากพรรคให้ชัดเจน
อืม อืม
อืมอืมซึ่งผมผมผมเชื่อว่าผมโชคดีที่หัวหน้าพรรคหรือเลขาธิการพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยเขาไม่กดดันนะ
อืมอืม เออ
เขาบอกเฮ้ยคุณทำหน้าที่ของคุณไป
ทำเลย
เต็มที่เลย
เลยเออ
เออ
คุณเป็นกลางคุณต้องทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางพรรคไม่เป็นไร
ฮะ
อ่า
เออ
เออ
แต่เพื่อนบ่นไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ว่าหัวหน้าพรรคเราเต็มที่
แต่ในพรรคดีนะในพรรคไม่มีบ่นนะ
อ่า
อ๋อ
เออเออ
พรรคผมนี่ก็
เข้าใจ
ผมผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากกว่ามันมันทำงานกันแบบสบายใจอ่ะในพรรคอ่ะ
เออ เออ
คือไม่มีคนแทงหลังกัน
อ๋อ
ทุกคนเป็น unity
เออ เห็นตรงกันเออ
นะครับใครที่เป็นตัวแทนของพรรคไปทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีไปทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไรก็
ก็ว่ากันไป
อืมอืมอืม
แล้วแต่ ก็จะช่วยกันสนับสนุนช่วยกันปกป้อง
อ๋
เออแล้ว
อืม
อ
ช่วยกันเป็นกำลังใจ
เออ
อย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศการทำงานภายในบ้านที่ที่ที่ดี
ครับ เออ คุณคุณแบบจำไม่แน่ใจว่าจำได้หรือเปล่าครั้งแรกที่ขึ้นบัลลังก์
อืม
คือ
จำได้ครับ
เรื่องอะไรแล้วตอนไหนแล้วกดดันไหมครั้งแรกที่ต้องไปขึ้นเนี่ยผมเป็นจะเป็นเราเราคงตื่นเต้นอ่ะ
ตอนนั้น เป็นวันเกิดผมพอดี
โอ้โห
โอ
<laughs> วันที่สิบแปดกันยา
้
ถูกวันด้วย
เออก็
ขึ้นวันเกิดเลย
ก็ ไปแต่จำยติไม่ได้แต่จำคนที่อภิปรายคนแรกได้คือท่านเทียบจุฑาขาวขำแต่จำไม่ได้ว่ายติอะไร
อ๋อ เออ
ฮะ
เออ
ตื่นตื่นเต้นไหมวันนั้น
อืม โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแน่นอน อืม
แต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี
ก็ผ่านไปได้
อืม
ด้วยดีเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ผ่านไปได้
<laughs> เอาเอาเข้าจริงคุณภราดรมา
เออ
อืม
แทน หมออ๋องได้ได้มีการแบบปรึกษาบ้างไหม
อือฮึ
หรือว่าหรือว่าหมออ๋องได้เคยได้เคยทิ้งโน้ตหรือให้คำแนะนำอะไรไว้บ้าง
โอ้ผมไม่เจอกันเลยเนาะ
เอ้าเหรอครับอ๋อ
พอแก แกออกจากตำแหน่งไปแล้วแกแกไม่ได้เป็นผู้แทนด้วยแล้วแกก็ไม่ได้มาสภาก็เลย
เออ
<laughs> ไม่ได้มีโอกาสเจอกัน
ไม่ได้เจอเลย
อ๋อก็คือ
อืม
อืม
ว่าก็ไม่ได้มีจังหวะสวนหรือได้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 คุยอะไรกัน
อืม อืม
อืมอืมอืม
นะครับ เป็นไงพอได้อยู่ใน อยู่ในบทบาทตรงนี้แล้วปรากฏคนก็สนใจอยู่ในหน้าสื่อเยอะขึ้น
อืม อืม
เอ่อชินชินกับเรื่องอย่างนี้ไหมฮะหรือตอนนั้นพอเราเห็นแล้วว่าโอ้โหนี่คนสนใจเราเยอะขึ้นในบทบาทตรงเนี้ยในมุมของคนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นนะมันความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ผม ผมว่าอย่างนี้จริงๆ
อืม
ตั้งแต่ผมทำหน้าที่วันแรกจนมากระทั่งถึงวันนั้นน่ะ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษแตกต่างนะวันนั้นก็ไม่ได้มีความพิเศษแตกต่างอะไรผมก็ปฏิบัติหน้าที่ของผม
อืม
ด้วยความเป็นกลางมาโดยตลอดผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับก็ รับฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็ให้โอกาสทั้งสองฝ่ายมาโดยตลอดวันนั้นก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่มันพิเศษพิสดารกว่าวันไหนมีพิสดารอย่างเดียวก็คือลุกขึ้นยืนเท่านั้นเองแต่ว่า
อืม อืม อ่านั่นแหละครับ
แต่ว่า
<laughs> นั่นแหละครับ
ความ การวินิจฉัยต่างๆเนี่ยก็
อืม
อ่า
เป็นปกติเพียงแต่ว่าพอมันเป็นไวรัลสปอตไลท์แน่นอนมันก็ส่องมาที่เราเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีด้วยการปฏิบัติหน้าที่ผมก็ยังยืนยันว่าผมทำหน้าที่
อืม
เหมือนเดิม
อ่า
นะครับ
อืม
แบบ
อืม
อืม
รู้ไหมว่าซีนนั้นเนี่ยอย่างที่คุณออกใช้คำว่ากล้าวใจ
อืม
เออเห็นผมเห็นสาวๆหลายคน
อืม
มันโอ้โหมันกลายเป็นแบบว่า
เขาเขาเขาคอมเมนต์ไงเขาบอกว่า
สาวๆเขาเห็นแล้วเขาอื้อหือ
เออเขาบอกเขาบอกกร้าวใจมาก
ประธานเท่มาก smart
ผมว่า มันโดนใจเขามากกว่าผมว่ามันโดนใจประชาชนมากกว่าโดนใจตรงที่ว่าเฮ้ย
อืม
พวกคุณทะเลาะอะไรกันอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้ววันนั้นเนี่ยผมมีอารมณ์จริงนะก็ต้องยอมรับว่าเอ๊ะมีอารมณ์จริงๆว่าเออ เวลาก็มีจำกัดเนาะ แต่ว่าเราเราไม่ควรที่จะมาทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระ
อืม อืม
เราไปถกเถียงกันในเรื่องที่เรากำลังพูดคุยกันน่าจะดีกว่าลองนึกดูนะฮะวันนั้นถ้าเราปล่อยหรือ
อืม
ให้ลากไปใช่ไหม
ผมปล่อยให้มีการอภิปรายในเรื่องนั่นแหละ
อืมกีกี้เนี่ยนะอืม
มันเริ่มมีการ หานิยามของคำว่ากีกี้ใน Google กันแล้วนะครับคุณภูมิธรรมก็ท้าแล้วว่าให้เปิด
อ่า
search ดิเออ
ไหม เปิดไหมทางฝ่ายนี้ก็เอาเอาสิก็มาเปิดกันนี่ใช่ไหมทีเนี้ยมันมันจะกลายเป็นเราต้องเสียเวลาอีกอย่างน้อยผมเชื่อว่าเป็นชั่วโมงอะ
เออ เออ
เพื่อเถียงกันเรื่องนี้
เพื่อเถียงกันเรื่องที่มันไม่ได้อยู่ในสาระ
อะไรก็ไม่รู้ เออ
ใช่ไหมครับและ
อืม
ต้องดูว่าข่าวในวันถัดไปอ่ะ มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ
อืม อืม
มันจะไม่ใช่สาระเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วมันไม่ใช่สาระว่าคุณโรมพูดเรื่องชั้นสิบสี่แบบไหนมันไม่ใช่ว่าเอ๊ะท่านนายกตอบ
อืม
ผู้อภิปรายแบบไหนมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยกี้กี้ทั้ง
อืม
ทุกสื่อทุกแพลตฟอร์มก็จะพูดกันเรื่อง
อืม
อืม
เรื่องทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็น
อืม
อืม
แค่ส่วนหนึ่งของการอภิปรายของทั้งหมดเนาะ
อืม
อืม
แน่นอนมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเสื่อมศรัทธา
อืม
เสื่อมศรัทธากับองค์กรของเรา
อืม
ใช่
องค์กรของรัฐสภาองค์กรของสภาผู้แทน
อืม
นะครับว่าเฮ้ยทำไมผู้แทนไปพูดกันเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ